จะเกิดอะไรขึ้นถ้าชะนีตกหลุมรักกับ คนนี้น่ารัก
ฉันชื่อติ๊ก
ติ๊กอย่างเดียวไม่ได้นะไม่เลิศไม่เก๋ชื่อติ๊กติ๊กดีไหม
ติ๊กติ๊กเอาไว้ระเบิดแทงแกเหอะชื่อนี้ดีกว่าโกติ๊ก
แบบมีปีกไหม
งั้นเราว่าชื่อติ๊กโกะไหม
แต่แต่
แต่คนนี้น่ารักอ่ะ
รูดซิปให้หน่อยดิ
รูดซิปเลยเหรอ
เร็วๆสิ
รู้แล้วใจเย็นสิ
อันนี้ก็หน้าแดงโอ้ย
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ถูกสร้างมาอย่าง
แต่ถ้าเราเป็นผู้ชายนะ เราจะจีบแนน
เกิดมาเพื่อสร้างสรรค์
จากทีมผู้สร้างสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
ตุ๊ดนี่เป็นแฟนกับผู้หญิงได้ปะ
ความรู้สึกแบบนั้นจะกลับมาให้คุณประทับใจอีกครั้ง กับสิ่งเล็กๆที่น่ารัก
นี่อีหม่อมจะได้กินไหมในวันเนี้ยชาเนี่ยชาแก้วเดียวนี่ชงเป็นชั่วโมงเลย
ของแบบเนี้ยมันก็ต้องมีพิธีรีตองสิยะอีตุ๊ดไรอาริยะ
จ้ะตุ๊ดสวรรค์
จ้ะอีตุ๊ดนรกลงโทษ
ปรากฏการณ์ความรักเล็กๆจะ Check in ทุกพื้นที่ธันวาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ฮะ